สวนกรีดเองนะคะ มีดครูกุ้งไม่ได้ฝนสักทีนะคะ ดูเอาเองมีดไม่คมค่ะ <laughs> ได้อยู่ค่ะอยู่ได้ใส่ ปุ๋ยน้ำใช้แต่ปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยเม็ดไม่ใส่แต่ปีไก่ ปุ๋ยเม็ดน้องไม่ได้ใส่แต่ปีไก่นะคะ อันนี้สวนน้องวุฒินะคะ ค่ะเราไปดูต้นต่อไปดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าใช้ปุ๋ยน้ำก็ได้น้ำยางนะคะสำหรับท่านที่ไม่มีเงินซื้อปุ๋ยเม็ดนะคะ อยากประหยัดลดต้นทุนนะคะ โอ้ไหลตึมๆแล้วว่ะที่นี้นะ นี่แหละค่ะ ความเข้มข้นของน้ำยางจากการใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ขออีกต้นหนึ่ง ขออีกต้นหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่แหละค่ะ นั่นเห็นไหมคะมีดไม่คมค่ะนี่เห็นไหมคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะคะ ต้องเข้าใจด้วย โอเค ตายนึ่งยางเปลือกแตกแล้วก็ยางกรีดไม่ออกนะคะ เราต้องใช้ปุ๋ยน้ำควบคู่กับปุ๋ยเม็ด ถ้าเราใช้แต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าธาตุอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยาง เพราะยางไหลทุกวันนะคะ วันบางท่านก็กรีด2 วันเว้นวันหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้น้ำยางออกมาเยอะจึงทำให้ยางโทรมแล้วสุดท้ายก็ตายนึ่ง แต่พอมาใช้ปุ๋ยน้ำของเราซึ่งเป็นฮอร์โมนนะคะ จะช่วยในเรื่องของหน้าเปลือกยางจะหนาขึ้นนะคะ แล้วรากยางก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้น กระตุ้นรากให้หากินได้เก่งขึ้น และใบก็จะเขียวเข้มขึ้น ถ้าใบเขียวเข้มขึ้น ก็สังเคราะห์แสงได้ดี แล้วก็จะทำให้ผลิตน้ำยางได้เร็ว แล้วก็ได้เยอะ น้ำยางก็จะข้น น้ำเลี้ยงที่เป็นใสๆก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนสนใจติดต่อครูกุ้งมาได้เลยนะคะ ปุ๋ยน้ำสวนนี้อย่างที่ครูกุ้งมาสัมภาษณ์ ไม่เคยใช้ปุ๋ยเม็ด2 ปีแล้วนะคะ ใช้แต่ปุ๋ยน้ำแล้วก็ได้ผลอย่างชัดเจนได้น้ำยางเพิ่มนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า